มาคนเดียวนะทุกคนวันนี้มาเดินเวียนทักษะ เวียนพระมหาวิหารธรรมกายเจดีย์นะทุกคน นี่เลยนะคะวันนี้มาคนเดียวนะคะ ไปจ้ะทุกคนไปเดิน รอบพระมหาธรรมกายเจดีย์กัน วันนี้เช่นเคยค่ะจะมาสวดอิติปิโสเท่าอายุแล้วก็เลยเป็นหนึ่งจบนะคะเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะปีนี้เป็นปีชงของซ้อน้อยนะคะซ้อน้อยก็เลยต้องมา เดินเวียนรอบ องค์พระ มหาธรรมกายเจดีย์นะคะ ที่องค์พระมหาธรรมกายเจดีย์นี้ซ้อน้อยก็เคยได้มาสร้างองค์พระไว้3องค์นะคะที่ประดิษฐานไว้บนองค์พระกันนะคะทุกคน ซ้อน้อยสร้างไว้นานแล้วแหละ3องค์องค์ละ10,000 บาทนะคะ3องค์ก็ตก30,000นะคะในคราวนั้นนะคะ วันนี้ได้กลับมาเวียนรอบท่านนะคะทุกคน รอบที่2ของซ้อน้อยนะคะทุกคน รอบที่2นะคะ รอบแรกสวดอิติปิโสเท่าอายุและเลยไปหนึ่งจบนะคะทุกคน รอบนี้เป็นรอบอธิษฐานจิตนะคะแล้วก็ รอบอโหสิกรรมนะคะทุกคน รอบแรกเป็นของพระพุทธรอบที่2เป็นของพระธรรมรอบที่3จะเป็นของพระสงฆ์นะคะ มาเวียนทักษิณไปกับซ้อน้อยกันนะคะทุกคน
มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอยเมวะอริโย
วันนี้เวียนครบ3รอบนะคะทุกคน เวียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดานะคะ วันนี้เวียนครบ3รอบนะทุกคน กลับบ้านแล้วนะคะ สุขกายสบายใจนะทุกคน ผู้คนยังหลั่งไหลมาเวียนกันเรื่อยๆนะคะ